สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออนซอนทัวร์นะคะ วันนี้พามาหาของกินค่ะ ขณะนี้เราเจอติ่มซำแล้วค่ะ เดี๋ยวหน้าตาจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ So how much do you sell per box?
Difference. This is vegetarian €3.
Yeah.
The chicken €3. The shrimp €4. The five mix €5.
I see, I see. And you have xiao long bao,
Yeah.
xiao jiao, shang jiao, xiao mai, and fish dumpling.
Siomai. Yeah. This is vegetarian. Yeah.
Ah, this is the vegetarian. This is vegetarian and this is meat. อ๋อท่านผู้ชมคะเขาบอกว่าฝั่งนี้นะคะเป็นผักค่ะ อันนี้เป็นเนื้อนะคะ อันนี้คือผสมรวมค่ะ ผสมรวมนี่ราคากล่องละ 5 เหรียญนะคะฝั่งนี้ฝั่งเนื้อเนี่ยถ้าเป็นกุ้ง 4 เหรียญค่ะ ถ้าเป็นพวกหมู พวกอะไรพวกนี้จะเป็นอยู่ที่ 3 เหรียญนะคะ Which one would you recommend from your place? One mix for me.
Yeah, okay.
Yeah.
This one. Veggie sauce,
Yes, please.
soya and pepper.
Yeah.
Soya pepper combination. Here soya, the pepper.
Oh, the sauce is there.
Yeah. This soya, this pepper, this combination.
A combination will be good.
Yeah.
เอาซอสผสมนะคะ
Ja, alsjeblieft.
Thank you. €5.
Oh, ja, €5. Thank you very much.
Thank you. ท่านผู้ชมคะ I'm going to try จะชิมให้ดูนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า จะชิมกุ้งให้ดูค่ะ ร้อน ท่านผู้ชมคะซอสเขาอร่อยมากค่ะ What kind of sauce is this?
Yeah, this soya,
Yeah.
two different soya and pepper combination.
Right.
Yeah.
ค่ะ ถ้าเกิดจะมานะคะ บอกว่าเอาซอสผสมนะคะ ระหว่างโซย่ากับ pepper นะคะ รับรองว่าถูกใจคนไทยเราแน่นอนค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะที่ชมคลิปมาถึงตรงนี้ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ